ครับ ก็กล่าวสวัสดีนะครับ อุบาสกอุบาสิกา แล้วก็พ่อขาวแม่ขาวนะครับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ พุทธบริษัท เราชาวไทยนะครับ ทีนี้เรื่องศาสนาพุทธ วันนี้ขอคุยเรื่องธรรมอีกสักหนึ่งวัน เมื่อกี้ไปนั่งหลังบ้านมาก็นั่งไม่ได้ เพราะว่าผึ้งเยอะมากที่บ้าน เพราะมีต้นมะพร้าว มีมะม่วง มีชมพู่ วันนี้ก็มานั่งหน้าบ้าน มันจะเป็นต้นไทร เรื่องธรรมนี่เป็นเรื่องที่ เราเป็นเพียงประเทศไทยเล็กๆ นะครับ แล้วก็อยู่ในเอเชียเนี่ย แล้วก็ในอาเซียนเนี่ย มันคนที่ไม่เข้าใจยังอีกเยอะแยะ แล้วก็ทำความเข้าใจตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เราจะกระจ่าง ก็พูดง่ายๆ นะครับ ว่าถ้าไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ย เราเนี่ยไปยึดติด ยึดติดแล้วเราไม่ปล่อยวาง คือเราไปยึดพิธีกรรม ยึดศาสนพิธี ยึดศาสนกิจเนี่ย แล้วก็ประเพณีและวัฒนธรรมเนี่ย มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง แต่ถ้าถามว่ามันเป็นตัวที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกไหมว่าสิ่งนั้นแหละที่เราไปยึดเนี่ยมันจะหลุดพ้น เพราะฉะนั้นลุงพลที่ขึ้นมาพูดนะครับ ลุงพลก็ไม่ได้หวังว่าจะไลฟ์มีคนมาดูเป็นล้านๆ เพียงแต่ว่าถ้าใครแยกแยะพิจารณานะครับ ใช้ปัญญาตามที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ปัญญาในที่นี้ก็คือหมายความว่าศีลสมาธิปัญญานะครับ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันต้องปัญญาของเราเนี่ยนะครับ ทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบหนึ่งเป็นล้านๆ เนี่ย เป็นร้อยๆ ล้าน เป็นพันๆ ล้านเนี่ย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสนะครับ ไม่ได้แบ่งแยกทวีปไหนแล้วแต่เอเชีย หรือจะแอฟกานิสถาน หรือจะเป็นทวีปแอตแลนติก คือพระเจ้าตรัสจะเป็นมัชฌิมา คือทางการเดินสายกลาง ส่วนมากไม่เข้าใจนะครับ การเดินสายกลางเนี่ย การเดินสายกลางเนี่ย คุณจะเป็นคนชาติไหน เผ่าพันธุ์อะไรเนี่ยนะครับ ประเทศไหน ภาษาอะไร ตัวอักษรหนังสือภาษาอะไรก็แล้วแต่ พุทธเจ้าพูดโดยรวม เคยพูดโดยบอกทุกคนเกิดมาเนี่ยมีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีร่างกาย ก็คือทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะเป็นศาสนาเดียวนะครับ ที่ไม่ได้แบ่งแยก และไม่เผด็จการทางความคิด วันนี้ลุงพลจะขึ้นมาย้ำนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องอุปโลกน์ สมมุติ แล้วก็บัญญัติ สัจจะสมมุติ แล้วก็สมมุติบัญญัติ จะไม่เข้าใจเรื่องมรรคแปด และไม่เข้าใจเรื่องมัชฌิมาปฏิปทาการเดินสายกลางอย่างถูกต้อง ช่วงเนี้ยเดือนมกราคมเนี่ยลมจะแรง เวลาพูดต้องระวังเพราะมันจะเข้าไมค์ เป็นเรื่องปกติ วันนี้ลุงพลเว้นไปหลายวันครับ แต่วันนี้ยังมาพูด ศาสนาพุทธต้นกำเนิดเลยเนี่ยอยู่ในชมพูทวีปก็คือปัจจุบันนี้ก็คือในกลุ่มของอินเดียนะครับและศาสนาพุทธไม่ได้กระจายเข้ามาในประเทศไทยประเทศเดียว วันนี้พูดโดยรวมนะครับ จะให้ทำความเข้าใจแบบง่ายๆ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นการอุปโลกเพื่ออะไรอุปโลกจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว แม้แต่ตัวท่านเองเนี่ยท่านไม่มาอธิบาย ท่านสามารถที่จะหลุดพ้นออกไปจากสังสารวัฏได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่บอกคนอื่น ท่านก็ทำได้นะครับ แต่ทีนี้มันมีพรหมวิหารสี่มีเมตตา กรุณา อุเบกขา มุทิตา เปี่ยมนะครับ เต็ม คนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะถ้ามันอยู่ในก้อนกรรมที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก้อนกรรมแต่ละคนเนี่ยหนาบางไม่เท่ากัน มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ทีนี้ก้อนกรรมเนี่ยมันเป็นอจินไตยที่มันทำงานโดยที่ไม่มีใครไปกำกับนะครับ เป็นอัตโนมัติ ก่อนที่เราจะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราก็ยังอยู่ในสังสารวัฏและการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เทวดาอินทร์พรหมเนี่ยอยากจะกลับมาเป็นมนุษย์ มนุษย์อาจจะไม่สูงเท่ากับเทวดาหรืออินทร์พรหมนะครับ แล้วก็เทวดาต่างๆและนางฟ้าเนี่ยซึ่งในพุทธกาลในหนังสือเนี่ยในพระไตรปิฎกระบุ ถามว่าถ้ามันมีจริงไหมลุงพลก็บอกว่าไม่กล้าพูดแต่ถามว่ามันเป็นอจินไตยไหมก็เป็นอจินไตยคำว่าอจินไตยคือสิ่งที่เหลือเชื่อ เข้าใจอย่างนี้นะครับอจินไตยเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น โดยการกระทำของน้ำมือมนุษย์ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ วันนี้ลุงพลจึงมาอธิบายนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอจินไตยที่มนุษย์สร้างเนี่ยมีเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นการระเบิดหินที่สร้างกฎกรรมฐานแล้วก็เอาการค้นพบทางการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เอามาใช้กับพลังงานแล้วมาก่อสงครามเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ทำกันอยู่ ทีนี้ในการที่เราเข้ามาศึกษาเรื่องศาสนาพุทธเนี่ยเป็นข้อดีนะครับ ให้สังเกตอย่างนี้นะครับ บนโลกใบหนึ่งเนี่ยมันมีปทวีปเนี่ยหลายทวีปมีทวีปอินโดจีนทวีปอินเดียในคาบสมุทรแปซิฟิกนะครับ หลายๆทวีปเนี่ยเปรียบเทียบว่าบนโลกใบหนึ่งเนี่ยมีน้ำแบ่งเป็น4ส่วนมีน้ำ3ส่วนมีแผ่นดินอยู่1ส่วนนะครับแล้วก็มีเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยเป็นหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาจะเป็นปาปัวนิวกินีหรือจะเป็นกลุ่มของสแกนดิเนเวียเนี่ยหรือกลุ่มของลาตินเนี่ยกลุ่มของตะวันตกนะครับแต่ข้อดีของศาสนาพุทธเนี่ย ทะเลาะกันนะครับ แต่การจะทำสงครามกันเนี่ย มันไม่ง่ายเหมือนกับทวีปอีกทวีปหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ศาสนาพุทธ เราไม่เอ่ยถึงศาสนาเขา อีกทวีปหนึ่งเนี่ยเขารบราฆ่าฟันมาตั้งแต่ลุงพลยังเกิดมาเนี่ยตั้งแต่แบบเบาะจนปัจจุบันนี้เขาก็ยังรบกันอยู่ แล้วก็มีการขัดแย้งมาตลอด ส่วนในนี่ลุงกำลังจะพูดนะครับว่าศาสนาพุทธเนี่ยมีข้อดีมหาศาล ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยเดินทางไป ในสมัยผ่านมา 2500 ปีนี้ปี 68 นะครับ 68 แล้วนะครับ ก็เข้าอายุลุงพลก็เข้าประมาณ 62 เต็ม วันนี้เลยอยากจะพูดอีกสักคลิป เพราะว่าห่างไปนี่ก็ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์ไม่ได้คุย เลยขึ้นมาอธิบายนะครับแล้วทำความเข้าใจศาสนาพุทธเนี่ยไม่ใช่มีแค่ประเทศไทย ประเทศไทยเราเนี่ยจะเพราะกลุ่มเล็กๆด้ามฝานเนี่ย ติดกับพม่า ฝั่งตะวันตกก็ติดพม่านะครับ ฝั่งเหนือก็ติดสามเหลี่ยมทองคำลาวพม่านะครับ แล้วก็เขมร อันนี้ก็คือความเป็นจริง ทีนี้ศาสนาพุทธเนี่ยมันมีมาก่อนที่จะเป็นประเทศไทย ลองไปค้นคว้าดูนะครับ ที่ลุงพลพูดไปเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง ทีนี้พอมีศาสนาพุทธเข้ามาปั๊บ ศาสนาพุทธสอนอะไร องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้มีสันตินะครับ สอนเรื่องบุญเรื่องบาปนะครับ สอนให้หลุดพ้นจากการทะเยอทะยาน การรักการโลภการโกรธการหลง แล้วก็สอนให้รู้จักเกิดแก่เจ็บตาย เป็นสัจธรรม เป็นตัวสัจจะนะครับ เป็นตัวธรรมะ ตัววิมุตติ เราเอาศาสนาพุทธเข้ามาแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาเข้ามาเปล่าๆ อันนี้ผมจะขอคุยนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองทุกบ้านเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพม่า เป็นลาว เป็นเขมร จีน ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะมีพระมหากษัตริย์ ในสมัยก่อนนะ เขาก็จะมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศนะครับ ทีนี้เราเกิดมาเป็นประชากรของประเทศไทย อย่างจีนเนี่ยเขาก็นำศาสนาพุทธมา โดยการเดินทางไปจากประเทศจีนเนี่ย โดยพระสังสำจังไป เอาพระไตรปิฎก ไม่ต่างอะไรกับประเทศไทย ประเทศไทยก็ไปเอาพระไตรปิฎกมาจากศรีลังกา ฉบับเดียวกันเนี่ยแหละครับ สมัยก่อนนี่ก็เรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงรัชกาลที่ 5 ไล่ลงมาถึงรัชกาลที่ 9 ก็เลยกลายเป็น พระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎ สมัยก่อนนี้ก็จะมีวิทยาลัยสงฆ์ที่จิตตประภาวัน จิตตประภาวันนะครับ จิตตประภาวันก็อยู่ที่ชลบุรี เป็นมหาลัยสงฆ์แห่งแรกของประเทศไทย ระยะหลังมาก็ย้ายมาอยู่ที่อยุธยา แถววังน้อยนะครับ ก็ลองไป search ดูใน Google สาเหตุที่ขึ้นมาคุยนี่อยากจะให้ทำความเข้าใจเผื่อมีประโยชน์นะครับ ถ้าเราต้องการจะหลุดจากสังสารวัฏ ทีนี้ศาสนาพุทธขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นธรรมะที่หลุดออกจากกรอบนะครับ เรียกหลุดออกจากกะลาเนี่ยที่ครอบไป ให้หลุดออกจากสังสารวัฏนะครับ ซึ่งไม่มาไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แล้วก็จะเป็นอมตะ ท่านทรงเห็นนะครับว่าการเกิดมาเนี่ยมีแต่ทุกข์ ทุกสรรพสิ่งที่เกิดมาไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้ก็คือความเป็นจริง สาเหตุที่ขึ้นมาเล่าเนี่ยอยากจะให้ทำความเข้าใจนะครับว่า เราเอาศาสนาพุทธแบบเดียวกับญี่ปุ่น แบบเดียวกับจีน แบบเดียวกับพม่า แบบเดียวกับเขมร แบบเดียวกับลาว แต่เราไม่ได้เอามาแล้วมาปฏิบัติแบบตรงๆนะครับ ทางผู้ใหญ่แล้วก็พ่อแม่รุ่นปู่รุ่นทวดเนี่ยรุ่นตารุ่นยายเนี่ยเขาก็นำมา แล้วก็เอามาผสมกับพิธีกรรมศาสนาพิธี ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมของคนในชาติในประเทศไทย ทีนี้ความจำเป็นที่ลุงพลเล่าเนี่ยก็คือว่าให้ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ให้ทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับการสมมุติ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถ้าไม่ทำความเข้าใจเรื่องอุปโลกสมมุติเนี่ย สมมุติสัจจะเนี่ย แล้วก็บัญญัติสมมุติเนี่ย ส่วนบัญญัติสมมุติเนี่ยข้อที่3เนี่ยมันจะมี2อย่าง มันจะมีดีกับไม่ดี ทีนี้ถ้าเราทำความเข้าใจสมมุตินะครับ สมมุติบัญญัติเนี่ย บางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยไปบัญญัติพอเป็นคนไทยนะครับ เราพูดยังไม่พูดถึงต่างประเทศ เราพูดถึงว่าเปรียบเทียบก่อน ก็ไปบัญญัติตัวเองเนี่ยเป็นผู้วิเศษนะครับ เป็นเจ้าพ่อ เป็นเจ้าแม่ เป็นกุมาร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในสังสารวัฏ สิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย วันนี้ลุงพลจะอธิบายอย่างนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้ แต่มันเป็นอจินไตย แต่บางคนเนี่ยที่มันบัญญัติขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้น อาศัยนะครับ อาศัยไปตัวเองไปบัญญัติตัวเองเนี่ย ความคิดของตัวเองไปบัญญัติตัวเอง เพื่อสร้างรายได้ เพื่อต้องการทำมาหากิน เพื่อที่หวังผลประโยชน์ มันก็มีครับ บางคนก็ไปตั้งสำนักนะครับ สำนักทรงเจ้านะครับ หรือว่าสำนักที่ทำอะไรที่แล้วแต่ที่ว่าสามารถจะให้คนเชื่อถือและศรัทธาแล้วก็ได้ปัจจัยมาเพื่อเลี้ยงชีพในครอบครัว อันนั้นก็เป็นเรื่องก้อนกรรมของใครของมัน นะครับ แต่เราด้วยตัวของเราเองเราต้องพิจารณานะครับ โดยใช้ปัญญาพิจารณาด้วยตัวเอง แล้วพิจารณาด้วยสมาธิแล้วจึงจะเข้าใจนะครับ เคยมีนะครับ ตอนลุงพลเด็กๆนี่ก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ลุงพลเนี่ย วันนี้ขอเล่าเรื่องเกี่ยวกับ บัญญัติสมมุติก่อนนะครับ บัญญัติสมมุติที่ ไม่ดีนะครับ แล้วไปอุปโลกขึ้นมา มันก็เลยกลายเป็นก้อนกรรม ปัจจุบันนี้ล้มหายตายจากไปแล้ว ก็มีอยู่จริงๆ ในสมัยก่อนเนี่ย แม่ลุงพลเองเป็นชาวจีนเป็นคนจีนนะครับเชื้อสายจีนโดยกำเนิด พ่อเป็นคนไทย อาม่าลุงพลเนี่ย ชอบ ไปหาเจ้าเข้าทรง พูดตามความเป็นจริงนะครับ แกศรัทธาแบบนั้นสมัยก่อนนะครับ แกก็ไหว้เจ้านะพระแกก็ไหว้ แต่ส่วนมากเลยแกชอบไปฟังเจ้าพ่อเจ้าแม่ ก็มีอยู่รูปหนึ่งมีอยู่คนหนึ่งคือเจ้าพ่อสินสมุทร วันนั้นมีอยู่วันหนึ่งที่เจ้าพ่อสินสมุทรไม่สบาย นะครับ แต่ว่าบ้านแกไม่มีรถบ้านลุงพลมีรถ แกก็เลยใช้ให้ลูกสาวแกมานะครับ มา ที่บ้าน ขอยืมรถนะครับ หาคนขับพาแม่ไปโรงพยาบาลที อันนี้ก็คือความจริงที่เกิดขึ้นในสมัยที่ลุงพลเด็กๆตอนนั้นลุงพลอยู่ประมาณสักป.6 ป.7 นะครับขับรถไปแล้วครับ ก็ยังเริ่มหนุ่มครับ14 10ประมาณป.6 ป.7 นี่ก็10 13 14นะครับขับรถปิกอัพไปแล้ว แล้วความจำลุงพลจำได้แม่น เขาก็ใช้ให้ลูกสาวเขามาบอกว่า เจ๊เคงแม่เป็นคนชื่อเสี่ยมเคงนะครับก็บอกเจ๊เคงขอให้คนขับพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลทีว่าป้าเอี้ยงแกไม่สบาย คนทรงเจ้าพ่อถึงไม่สบาย แม่ผมก็เลยเดินขึ้นมาหาแล้วก็บอกว่าขับรถไปให้ พาป้าเอี้ยงไปโรงพยาบาลทีไป ขับไปถึงปั๊บ ทีเนี้ย ถึงโรงพยาบาลที่ความที่เคยชินที่เลยเคยคุยเล่นกับอะไรคนทรงนะครับ แล้วก็ ลุงก็ถามว่าเอ้าป้าเอี้ยงวันนี้ทำไมมาหาหมอ บอกไม่ค่อยจะสบายตัวร้อนแล้วปวดหัวเลยวันนี้ไม่ได้รับทรง ผมก็เลยปากเสียไปนะครับผมก็เลยลุงพลก็ถามว่าเอ้าแล้วป้าเอี้ยง มีร่างทรงเนี่ยมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยเป็นเจ้าพ่อสินสมุทรเนี่ย แล้วทำไมเขาไม่ดูแลรักษาร่างทรงโอ้ยแกโกรธลุงพลมากโมโหนะครับโมโหจนเรียกว่าหน้าเขียว บอกว่าแล้วมาหาหมออย่างเงี้ย แสดงว่าร่างทรงนี้ก็ไม่ขลังเลยเราพูดต่อหน้า ตามภาษาเด็กนะครับ แกโกรธนะครับแกบอกว่าไม่ต้องหาไปไปไปกลับกลับกลับลูกสาวบอกไม่ต้องเอาแม่หาหมอก่อนเขาอย่าไปฟังกับคนพูด ทีนี้ ผมบอกว่าในเมื่อเราเป็นร่างทรงเนี่ย นะมีอิทธิฤทธิ์เนี่ยสามารถดูชะตาดวงชะตาคนอื่นได้เนี่ย แล้วทำไม เรามีร่างทรงเป็นของเจ้าพ่อสินสมุทรแล้วเจ้าพ่อสินสมุทรทำไมไม่ดูแลรักษาร่างทรงโอ้แกโกรธโกรธมากนะครับ เขาบอกแล้วอย่างนี้ร่างทรงนี่ จะไปเชื่อได้ไง ลุงพลก็เลยกลับไม่ได้พูดอะไรนะครับก็ไปส่งถึงบ้านผมก็ตอนนั้นมาลุงพลก็ไม่ได้ เลยเป็นข้อเปรียบเทียบอย่างหนึ่งที่ลุงพลสังเกต นะครับ สาเหตุวันนี้ที่ลุงพลมาคุยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นครั้งหนึ่งนะครับในอดีตที่ลุงพลเคยเจอกับตัวเอง แล้วก็จะมีของจริงอันนี้ของไม่จริงนะครับคือเป็นการบัญญัติตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้วก็ตั้งสำนักขึ้นมาโอ้ยชาวบ้านชาวเมืองไปหากันเนี่ย ตกประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นเนี่ยคนไปรอแล้วเลิกจากงานไปรอแล้ว สมัยก่อนนี่พูดง่ายๆนะครับใส่พานไหว้ครูเนี่ย9 บาทนี่เงิน9 บาทนี่ข้าวแกงจานละ2 บาทนี่แล้วก็ข้าวหมูแดงจานละ2 บาทแล้วก็ขนมจีนจานละบาทครับ สมัยก่อนเนี่ยมีอาจารย์ดีมาขายขนมจีนจานละบาทตอนเช้าลุงพลจะไปกินประจำแล้วก็จะขาย แล้วแม่เพื่อนลุงพลเองเนี่ยก็จะขายข้าวหมูแดงแล้วก็มีหมูย่างด้วย ใช้เงินไม่เกิน5 บาทกินอิ่ม อิ่มแป้เลยนะครับ ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งลุงพลไปเจอนี่ก็คือลูก ของคนงานพ่อลุงพลเองก็คือน้าสายันเนี่ยเขาจะมีลูกชื่อไอ้แกบ แล้วก็ ตอนหลังมาเนี่ย มันเกิดอาการไม่สบายบ่อย แล้วก็เหมือนผีเข้า ทีนี้มันมีเด็กอยู่คนสองคนรุ่นเดียวกันก็คือไอ้แสบเนี่ยมันจะถูกรถชน ตายนะครับหน้าโรงน้ำแข็งโรงนั้นก็จะเป็นโรงน้ำแข็งที่พ่อลุงพลสร้างไว้ ถูกรถเมล์นะครับสายคลองด่าน ปากน้ำเนี่ยชนตาย ลุงพลยังจำเหตุการณ์ได้นะครับแล้วก็วิ่งไล่ตามไปจับคนขับไปส่งตำรวจ นะครับเรา โกรธนะครับว่าขับรถโดยไม่ดูเหล็กดูอะไร ตายคาที่แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ1 อาทิตย์ไอ้แก่มันเกิดอาการผีเข้า ลุงพลไม่เชื่อครับเขาบอกว่าเจ้าพ่อเข้าเจ้าพ่อกุมารทองเข้าลุงพลก็ไม่เชื่อหรอกหลังมามีคนเพื่อนบอกไปดูหน่อยไปดูหน่อยเขาบอกว่าให้หวยแม่นคนได้หวยจาก เจ้า กุมารทองเนี่ย2 งวดซ้อนแล้วอาทิตย์ลุงพลอยากจะรู้อยากจะได้เหมือนกันอ่ะไป อาจารย์บอกไม่รู้มันเป็นแบบนี้มานานแล้วลุงพลบอกเดี๋ยวกูขอดูเจ้าพ่อหน่อยดีวะ เด็กนะครับ8 ขวบเด็กนิดเดียวเอง มันอยู่ประมาณสักป.2 ป.3 ได้ ลุงพลไม่เชื่อนะลุงพลก็เอากระดาษมาเขียนตัวเลข10 ตัวนะครับยัดใส่กระเป๋า แล้วไปบอกว่าถ้าเจ้าพ่อมีจริงเนี่ยไหนลอง บอกที่ว่าในกระเป๋าเนี่ยมีเลขอะไรบ้าง โอ้เจ้าพ่อโกรธ เด็กนะครับมึงดูถูกกูมึง ไม่เชื่อมึงไม่ศรัทธาเนี่ยมึงลบหลู่เดี๋ยวกูจะทำให้มึง ตาค้าง เอ้าบอกมาหลวงพ่อเจ้าพ่อมีจริงก็บอกมาเลยแล้วก็หยิบบัลหยิบนะครับเด็กมาเด็กมันบอกเนี่ยตัวแรกเลขที่1ตัวที่2เลขที่4เลขไล่ไปถึง10 ตัวปั๊บเราก็ไปหยิบมาดูเปิดดูเอ้าตรงเป๊ะ แล้ววันนั้นลุงพลได้หวยจาก เด็กนะครับแล้วก็ถูกด้วย แต่ก็ไม่เยอะในสมัยก่อนนะครับพูดถึง จนเจ้ามือนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารเนี่ยเรียกคนรับแทงอ่ะ หนีนะครับ ปิดร้านหนี <laughs> ไม่ไหวถูกมันเยอะเกิน นั่นก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็น ถามว่ามันมีไหม พุทธเจ้าไม่ได้พูดว่ามีหรือไม่มี เพียงแต่พูดว่าสิ่งเนี้ยนะ มันเป็นอจินไตย และมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปสร้าง ในอิทัปปัจจยตานะครับ ที่ลุงพลไปดูในหนังสือมนต์พิธี ก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่าบทสวดอิทัปปัจจยตานะ คือสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้ไม่มี แปลนะครับว่าสิ่งนี้มี สิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี สิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี ก็หมายความว่าสิ่งที่มันพุทธเจ้าตรัสเนี่ยเราแปลตามความเป็นจริงในภาษาบาลี คือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยนะครับ แปลแบบฟังง่ายๆ ถามว่ามันมีไหม มันก็ยังมีอยู่ สิ่งที่องค์สมมาพุทธเจ้าบอกสิ่งที่มันไม่มี แต่มันก็ยังมีอยู่ ลุงพลไปคิดอยู่ประมาณพักหนึ่ง เป็นพรรษาเหมือนกัน ไปพิจารณาจึงได้ร้อง อ๋อ มันเป็นแบบนี้เอง ก็เปรียบเทียบเหมือนลมเนี่ย ลมเนี่ยนะครับ ที่มันพัดมาเนี่ย เวลาเราขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย มันก็จะพัดร่างกายเรา เราก็จะรู้สึกได้ หรือแม้เราอยู่บ้านเราเปิดพัดลมเนี่ย ลมพัด ลมหมุน พัดลมมันหมุนก็จะพัดได้ แต่เรามองไม่เห็นตัว ถ้าไม่มีลม ลมมันมีประโยชน์ไหม มันสามารถพาเรือสำเภาไปได้ พาเรือใบไปได้ นี่ก็คือความเป็นจริง แล้วก็สามารถเอาลมเนี่ยมาเติมยาง ใส่ล้อมอเตอร์ไซค์ ใส่ล้อรถยนต์ รถสิบล้อได้ สิ่งนี้ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส ลมเราไม่เห็นนะครับ เราจะรู้สึกได้ สัมผัสได้ ลมตัวเมียตัวผู้เราก็ไม่รู้ แต่ถามว่ามันมีไหม มันมี มันเป็นอจินไตย เขาเรียกว่าตัววิมุตติ ตัวปรมัตถ์ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือความจริงที่เกิดขึ้นในธรรมชาติ วันนี้ลุงพลมาชี้ให้เห็นว่า ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับอุปโลกน์สมมุติ บัญญัติสมมุติเนี่ย ยากนะครับ ผึ้งเยอะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันจะเป็นฤดูพอดีหลังบ้านก็จะมะม่วงออกช่อเยอะ วันนี้เลยมาคุยแล้วก็นะครับ ต้องคอยระวังผึ้ง เมื่อกี้ต้องยกย้ายมากล้องมาตั้งใหม่ วันนี้ห่างจากนี้ก็ประมาณ 10 กว่าวันแล้ว ลุงพลไม่ได้คุย วันนี้เลยขอคุยสักหนึ่งคลิป ก็เรื่องอุปโลกน์สมมุตินะครับ บัญญัติสมมุติ แล้วก็สัจจะบัญญัติสมมุติ อันนี้ก็คือความจริง เหมือนเราเนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆ ตอนที่เราจะไปบวชนะครับ ก็ทำพิธี เขาเรียกว่าพิธีการ พิธีศาสนพิธีต่างๆ ทำเป็นการอุปโลกน์ เหมือนกับเราแต่งชุดนาคนะ ใส่เสื้อขาว นุ่งสบงขาวนะ แล้วเราก็ขึ้นไปบนโบสถ์ คนที่ทำหน้าที่สมมุติเราเนี่ยเป็นพระภิกษุก็คืออุปัชฌาย์นะครับ เพราะในกติกาของเงื่อนไขของบัญญัติสัจจะที่เขาบัญญัติไว้นะครับ ในเถรสมาคม ผู้ที่มีความสามารถเรียนสอบนะครับ สอบอุปัชฌาย์นะครับ แล้วเรียนจบนักธรรมเอก นักธรรมตรี นักธรรมโทก็แล้วแต่ แล้วไปสอบอุปัชฌาย์ได้ ก็ได้ตำแหน่งอุปัชฌาย์มา แต่ละเขตแต่ละจังหวัดเขาในจังหวัดแต่ละจังหวัด 77 จังหวัดเนี่ยเขาก็จะแบ่งแยกกันไปแต่ละอำเภอก็จะเป็นอุปัชฌาย์ในอำเภอนั้นก็จะมีอุปัชฌาย์ชื่อนี้นามสกุลนี้นะครับทำหน้าที่สามารถบวชพระภิกษุได้ตามกติกาและเงื่อนไขของสังคมที่ระบุมาแบบนั้นนะผู้ที่สอบอุปัชฌาย์ได้ก็สามารถที่จะบวชพระได้ เขตใครก็เขตของเขาอย่างยกตัวอย่างอย่างชะอำเขตชะอำเจ้าคณะอำเภอเขาจะเป็นอุปัชฌาย์หรือไม่คนที่สอบอุปัชฌาย์ได้อาจจะเป็นพระอยู่ในตำบลนั้นหมู่บ้านนั้น แต่มีความสามารถในการสอบก็สามารถที่จะบรรพชาได้นะครับ อันนี้ก็คือความเป็นจริง เพราะฉะนั้นลุงพลจึงบอกให้ความสำคัญว่าควรจะทำความเข้าใจนะครับ แล้วเราจะเข้าใจเรื่องมรรคแปดพอเราเข้าใจเรื่องอุปโลกสมมุติบัญญัติสมมุติสัจจะสมมุติเนี่ยเราจะรู้ถึงมัชฌิมาปฏิปทานะครับ เราจะรู้ถึงอายตนะ และให้เข้าใจนะครับว่าอายตนะเนี่ยมันมีทั่วโลก คนเกิดมาเนี่ยไปว่าภาชาติไหนภาษาอะไรเนี่ยศาสนาไหนก็แต่ ถ้าเขามีอายตนะมีตาหูจมูกลิ้นกายนะและเข้าใจเรื่องการเดินสายกลางคือมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยนะครับพอเราเข้าใจเรื่องการเดินสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยสามารถแบ่งแยกได้ไอ้นี่มีไอ้นี่ไม่มีอะไรเนี่ยคือเราสามารถเข้าอยู่ตรงกลางเหมือนเรื่องเหรียญที่มีสองด้านเนี่ยเราอยู่ตรงกลางเราจะเห็นทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วเราจะเข้าใจเรื่องมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดตั้งแต่สัมมาทิฏฐินะครับทำความเห็นให้ตรงกับความข้อแรกถ้าคุณทำความเข้าใจในสัมมาทิฏฐิทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยแล้วเทียบด้วยมัชฌิมาปฏิปทา คุณจะหลุดพ้นโดยการเกิดไม่อีกกี่รอบไม่เกิน3รอบนะครับแล้วคุณก็จะไม่อยู่ในสังสารวัฏเรื่องของธรรมะเนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ในสังสารวัฏอธิบายอย่างนี้นะครับ สังสารวัฏก็คือเหมือนกับกำแพงวงกลมนี่แหละครับแต่เมื่อไรถ้าคุณหลุดออกจากสังสารวัฏไม่ใช่เรื่องธรรมะนะครับมันเลยไปแล้ว ออกจากสังสารวัฏคือนิพพานนิพพานที่เขาพูดกันหรือสุญญตานะครับหรือตทังคนิพพานเนี่ยสุญญตาก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับธรรมะแล้วไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีดีไม่มีชั่วไม่มีขาวไม่มีดำต้องเรียนลึกๆแล้วจะเข้าใจนะครับเรื่องคำว่านิพพานเขาพูดกันทุกประเทศเขาก็จะมีตทังคนิพพานจะเป็นศาสนาพุทธในประเทศจีนศาสนาพุทธในญี่ปุ่นนิกายเซนหรือจะเป็นฮวงโปวันนี้ลุงพลเลยพูดยาวนะครับเพื่อที่จะให้ทำความเข้าใจนะครับว่าเรามัวแต่อ่านพระไตรปิฎกบ้านเราเนี่ยเราเคยหยิบของพระไตรปิฎกของจีนของญี่ปุ่น นะครับ ของจีนก็จะมีเวยหลาง กวงโป ญี่ปุ่นก็จะมีเซน มีลัทธิเต๋านะครับ ของจีนมีสาม มีเหมือนกันครับ ไม่ต่างกัน เหมือนกับบ้านเรามีนิกาย อย่างนิกายธรรมยุต นิกายมหานิกายก็มี แต่ตัวสัจจะที่เราเรียน เราต้องเรียนให้ถึงว่าอันไหนตัวคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไหนคำแต่งเติมจากบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เพื่อที่จะให้มีประเพณีและวัฒนธรรม ไม่ได้เป็นความผิดนะครับ แต่ถ้าเอาตัวสัจจะเลยก็ต้องไปตามหาคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ตัวรู้แจ้งเห็นจริง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ จากลุงพลครับ จิตเหนือสมมุติ เดี๋ยวก็จะต้องไปทำงานต่อ